ซ้ำกัน ช่วงเที่ยงอะไรลูก ช่วงเที่ยงเป็นยังไง โอเคตอบมากราฟที่ อยู่ในหนังสือเรียนและกราฟที่นักเรียนพอในสมุดมันต่างกันตรงไหน ในช่วงเวลาแปดนาฬิกาจนถึงสิบหกนาฬิกาเท่านั้น แต่ชั่วคราวนี้เหลือ เท่าไหร่นะ ถ้าไม่มีใครนะครับเดี๋ยวครูจะเป่าเองถ้าไม่แตกจะโทษครูนะนะ เดี๋ยวน้ำลายอาจจะมีส่วนเข้าไปบ้างแต่ที่ทำให้มันพองขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าอากาศมันมี มันมีอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย เออแรงดันนั่นเองมันก็เลยดันให้ลูกโป่งของเราเนี่ยพองขึ้นพองขึ้นพองขึ้นเป็นสภาพแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราเอาเข็มมาเจาะมันจะไง ตุ่มเลยนะเออแต่เราไม่ทำนะ อ่าไม่ทำห้ามมาทำนะไม่ใช่มือถือไปมามือบอลตุ่มเลย อ่ะคราวนี้ให้นักเรียนดูการทำปฏิบัติการในวันนี้ของเรากิจกรรมที่หนึ่งจุดสามลูกดู เห็นยัง อุณหภูมิกับความดันอากาศคราวนี้ถูกแล้วทีนี้กูถามต่อไปว่า ถ้าจะเดี๋ยวก็แฟบเดี๋ยวก็พองเดี๋ยวก็แฟบเดี๋ยวก็พองได้ เอาไปแช่น้ำน้ำธรรมดาเป็นไง เออมันมีคำตอบถูกแล้วน้ำร้อนก็ได้หรือน้ำเย็นก็ได้ แต่ในวันนี้เราจะแช่เฉพาะในน้ำ อยากจะบอกทำไมแหกตาดูขึ้นมา เจ็ดสิบองศาเนี่ยคงจะเย็นหน้าดูเลยนะเออ เจ็ดสิบองศาครับวันนี้ใช้น้ำร้อนแค่เจ็ดสิบองศาก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลูกโป่งแล้วนะวันนี้ลองดูซิว่าถ้าเอาลูกโป่งตรงนี้ไปแช่ในน้ำร้อนที่เจ็ดสิบองศาสภาพการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นอย่างไรไม่น่าบอกเลยอ้าวคราวนี้ เตรียมการทดลองไหมยัง ให้เวลาห้านาทีเท่านั้นแหละเก่งแล้วเนี่ยเตรียมการทดลองจากข้อมูลที่ได้ตามมัธยม ครูบอกแล้วเวลาวัดไม่ให้วัดอยู่เหนืออากาศอย่างนั้นมันก็ ลงเหมือนเดิมต้องให้มันแช่อยู่ในน้ำตลอดเวลา
อาจารย์ว่าอาจารย์ใส่น้ำเยอะอะ
อย่าเพิ่งถาม อะไรจ๊ะ
ต้องวัดกี่นาทีอาจารย์
อ๋อไม่ระบบพอแล้ว ถ่ายมันเยอะๆเลยเด็กคนนี้ถ่ายมันเยอะๆเลย อ้าวเสร็จหรือยังลูกถ้าเสร็จแล้วขออุปกรณ์คืนนะ น้ำร้อนเอามาเทรวมกัน จ้ะ ตรงกันข้ามต้องเพิ่มหนึ่งจะลบใช่ไหม อย่างนี้ได้ไหมอย่างเช่นอาจารย์ผู้สอนเป็นคนที่ฉลาดมากนักเรียนแปลผกผันกับนักเรียนอย่างเงี้ยได้ไหม เราต้องแปลตามกันนะเราต้องฉลาดกันยกห้องโอเคนะอ่ะมีอะไรจะถามไหม ไม่มีเดี๋ยว เจอกันอีกวันหนึ่งก็คือวันศุกร์นะเรียนที่ห้องเดี๋ยวอาจารย์จะไปเพิ่มในส่วนของ อุณหภูมิการดูดซับความร้อนที่ยังไม่ได้ขยายความรู้ให้นักเรียนนะและเรื่องของความดันอีกนะครับแล้วจะให้การบ้านไปทำเสาร์อาทิตย์ด้วยจะได้คิดถึงกันอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้ว
เตรียมตัว